เรื่องของการสกัดกั้นแล้วการรับตบมันยังไม่ balance ยังยังบางช่วงมันยังขาดขาดกันเกินอยู่นะครับมันก็ทำให้ รูปแบบในการทำ break point คือการลุกหลัง sneak attack.